อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าประเทศไทยเรานะถือว่าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะฮะจะต้องเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศเราก็คือเรื่องของคนขับรถเจ้าหน้าที่ขับรถที่ดีและเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จะมาเสริมนะฮะจุดแข็งนะฮะแล้วก็ลบจุดอ่อนของผู้ประกอบการชาวไทยเรานะครับเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการชาวไทยนะฮะในการที่จะดำรงความเป็นผู้นำนะฮะในศูนย์กลางโลจิสติกส์ของประเทศไทยเรานะครับ
เกิดความสนใจอยากจะขับรถ 10 ล้อ เพราะว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ ช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เลยสมัครเข้ามาทาง Facebook ของ ISUZU อะค่ะ แล้วก็ได้รับคัดเลือกมาโครงการนี้นะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าจะได้งานหลังจากนี้ที่เป็นรถใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 ล้อ 6 ล้อ ก็คืออยากได้งานตรงนี้ค่ะ
เรียน 5 วันทั้งหมดมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติค่ะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณบริษัท ISUZU มากเลยที่เปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ น่าสนใจมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ